ร่วมฉลองสาขาใหม่กับธนาคารไทยเครดิตนะครับในสาขาสยามพารากอนที่เพิ่งเปิดใหม่นะครับกับเงินฝากประจำทันใจ 12 เดือนนะครับให้อัตราดอกเบี้ยสูงถึง 2.2% และเงินฝากประจำพิเศษระยะเวลา 6 เดือนนะครับเปิดให้บริการเฉพาะสาขาสยามพารากอนเท่านั้นนะครับเดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดกันฝากกดไลค์กด Subscribe คอมเมนต์เป็นกำลังใจด้วยนะครับ อย่างที่ทราบกันดีว่าเปิดให้บริการเฉพาะสาขาสยามพารากอนนะครับชั้น 5 โซนลิฟต์แก้ว G-Well นะครับโดยรายละเอียดแคมเปญนะครับบัญชีเงินฝากประจำ 12 เดือนเฉพาะสาขาพารากอนให้อัตราดอกเบี้ย 2.2% ประเภทผู้ฝากบุคคลธรรมดาที่ไม่เคยเปิดบัญชีกับ ทางธนาคารนะครับเป็นลูกค้าใหม่จำนวนเงินเปิดบัญชีขั้นต่ำหรือฝากต่อเนื่องเมื่อครบกำหนดตั้งแต่ 100,000 บาทนะครับสูงสุดต่อรายไม่เกิน 1,500,000 บาทและต้องรักษายอดฝากไว้ตามระยะเวลาที่ธนาคารกำหนดไว้ ธนาคารจ่ายดอกเบี้ยทันทีเมื่อฝากด้วยเงินสดณวันที่เปิดบัญชีและหักภาษีณที่จ่ายตั้งแต่บาทแรกตามเงื่อนไขของจำนวนเงินฝากและระยะเวลาการฝากที่ธนาคารกำหนดโดยผู้ฝากได้รับอัตราดอกเบี้ยตามธนาคารผู้ฝากสามารถถอนเงินฝากส่วนเกินได้ทั้งจำนวนแต่ไม่สามารถถอนเงินฝากบางส่วนของเงินต้นที่รับดอกเบี้ยณวันฝากเงินต้นครั้งแรกที่เปิดบัญชีหากถอนบางส่วนจนทำให้เงินต้นลดลงต่ำกว่าจำนวนเงินเปิดบัญชีก็ต้องปิดบัญชีเท่านั้นนะครับกรณีถอนเงินต้นหรือปิดบัญชีก่อนครบกำหนดระยะเวลาการฝากหรือไม่ปฏิบัติตามเงื่อนไขของบัญชีเงินฝากประจำทันใจธนาคารจะจ่ายดอกเบี้ยในอัตราดอกเบี้ยเงินฝากออมทรัพย์ตามประกาศของธนาคารณวันที่ผิดเงื่อนไขหลังหักภาษีณที่จ่ายตามระยะเวลาที่ฝากเงินนั้นสำหรับดอกเบี้ยที่ธนาคารจ่ายไปเกิน นะครับรวมภาษีที่หักภาษีณที่จ่ายธนาคารจะหักคืนเงินต้นที่ฝากไว้กับธนาคารโดยผู้ฝากสามารถขอคืนภาษีหักณที่จ่ายดังกล่าวจากกรมสรรพากรด้วยตนเองเมื่อครบระยะการฝากผู้ฝากต้องมาแจ้งความประสงค์ในการฝากต่อเป็นบัญชีเงินฝากประจำทันใจหรือประสงค์ฝากประเภทบัญชีเงินฝากประเภทอื่นๆของธนาคารในช่วงระยะเวลานี้นะครับให้ผู้ฝากติดต่อแจ้งความประสงค์ที่สาขาที่เปิดบัญชีตั้งแต่วันที่ครบกำหนดเป็นระยะเวลา 1 เดือนนะครับช่วงระยะเวลาให้ผู้ฝากติดต่อธนาคารและคิดอัตราดอกเบี้ยตามประกาศณขณะนั้นจากยอดคงเหลือในทุกบัญชี ในบัญชีทุกสิ้นวัน หากบัญชีเงินฝากประจำทันใจครบกำหนดผู้ฝากไม่มาติดต่อที่สาขาที่เปิดบัญชีภายในระยะเวลา1เดือนนะครับนับจากวันที่ ฝากครบกำหนดบัญชีดังกล่าวจะถูกโอนอัตโนมัตินะครับเป็นบัญชีเงินฝากออมทรัพย์ทั้งจำนวนและได้รับอัตราดอกเบี้ยเป็นไปตามประกาศของธนาคารโดยผู้ฝากต้องติดต่อทางสาขาที่เปิดบัญชีด้วยตนเองเท่านั้นเพื่อเปลี่ยนสมุดคู่ฝาก เป็นบัญชีเงินฝากออมทรัพย์เพื่อให้สามารถทำธุรกรรมฝาก ถอนได้ตามปกติธนาคารขอสงวนสิทธิ์ที่จะหักภาษีหน้าที่จ่ายจากอัตราดอกเบี้ยตามเงื่อนไขของกรมสรรพากร เรามาดูรายละเอียดบัญชีเงินฝากประจำพิเศษระยะเวลาการฝาก 6 เดือนเฉพาะสาขาสยามพารากอนกันบ้างนะครับ ประเภทผู้ฝากนะครับบุคคลธรรมดานิติบุคคลทั่วไปนิติบุคคลไม่แสวงหาผลกำไรที่ไม่เคยมีบัญชีเงินฝากกับทางธนาคารหรือเป็นลูกค้าใหม่นั่นเองจำนวนเงินเปิดบัญชีขั้นต่ำ 100,000 บาทฝากเพิ่มครั้งต่อไป 1,000 บาท สูงสุดต่อรายไม่เกิน 30 ล้านบาทนับรวมบัญชีเงินฝากประจำทุกประเภทยกเว้นบัญชีเงินฝากประจำทันใจ และบัญชีเงินฝากประจำพิเศษสำหรับผู้ที่ซื้อประกันชีวิตผ่านสาขาของธนาคารทุกระยะเวลาการฝากธนาคารจะจ่ายดอกเบี้ยเมื่อครบกำหนดระยะเวลาการฝากหลังหักภาษีในจ่ายแล้วนะครับกรณีวันครบกำหนดตรงกับวันหยุดทำการของธนาคารจะเลื่อนจ่ายดอกเบี้ยเป็นวันทำการถัดไป กรณีการถอนนะครับ ฝากก่อนครบกำหนดมีเงื่อนไข การจ่ายดอกเบี้ยดังต่อไปนี้ระยะเวลาการฝากไม่ถึง3เดือนนับตั้งแต่วันที่ฝากธนาคารไม่จ่ายอัตราดอกเบี้ยระยะเวลาการฝากตั้งแต่3เดือนนับตั้งแต่วันที่ฝากธนาคารจ่ายดอกเบี้ย สำหรับระยะเวลาการฝากไว้จริงในอัตราดอกเบี้ยออมทรัพย์ณวันที่ฝากเงินนั้นแต่ละรายการเมื่อครบกำหนดระยะเวลาการฝากเงินแต่ละรายการและผู้ฝากไม่มาถอนเงินฝากหรือไม่มีคำสั่งอื่นใดนะครับให้ถือว่าผู้ฝากตกลงให้ธนาคารนำเงินฝากประจำนั้นนะครับระยะเวลาการฝาก6เดือนฝากต่อในบัญชีเดิมตามระยะเวลาการฝากเดิมและตามอัตราดอกเบี้ย ฝากประจำที่ธนาคารประกาศกำหนดเอาไว้ณวันที่ต่ออายุธนาคารขอสงวนสิทธิ์ที่จะหักภาษีณที่จ่ายจากอัตราดอกเบี้ยเงินฝากตามเงื่อนไขของกรมสรรพากร เอกสารการเปิดบัญชีนะครับบุคคลธรรมดาใช้บัตรประจำตัวประชาชนตัวจริงนะครับนิติบุคคลใช้หนังสือรับรองการจดทะเบียนนิติบุคคลอายุไม่เกิน3เดือนนะครับสำเนาหนังสือบริคณห์สนธิและข้อบังคับบริษัทสำเนาบัญชีรายชื่อผู้ถือหุ้นรายงานการประชุมคณะกรรมการสำเนาบัตรประจำตัวประชาชนผู้เสียภาษีสำเนาบัตรประจำตัวประชาชนสำเนาทะเบียนบ้านของกรรมการผู้มีอำนาจลงนามของผู้ถือหุ้นตั้งแต่ 25% ขึ้นไปพร้อมตาประทับของนิติบุคคลที่จดทะเบียนไว้ที่กระทรวงพาณิชย์สำเนาใบสำคัญแสดงจดทะเบียนภาษีมูลค่าเพิ่มสำเนาแบบบอจ.3 หรือบอจ.4 ถ้ามีนะครับ หมายเหตุการปิดบัญชีสามารถปิดบัญชีได้เฉพาะสาขาที่เปิดบัญชีและต้องทำการปิดบัญชีด้วยตนเองเท่านั้น ธนาคารขอสงวนสิทธิ์ในการเปลี่ยนแปลงเงื่อนไขต่างๆให้เป็นไปตามประกาศของธนาคาร อัตราดอกเบี้ยเงินฝาก อัตราค่าธรรมเนียม และบริการอื่นๆเป็นไปตามประกาศที่ธนาคารกำหนด ศึกษารายละเอียดข้อมูลเพิ่มเติมจากเว็บไซต์ของธนาคารนะครับ เงินฝากนี้ได้รับความคุ้มครองจากสถาบันคุ้มครองเงินฝาก ตามจำนวนที่กำหนดไว้ตามกฎหมาย อัตราดอกเบี้ยดังกล่าว เปิดให้บริการรับฝากเฉพาะสาขาสยามพารากอนเท่านั้นนั่นเองนะครับ ใครอยากฝากก็สามารถฝากได้นะครับ ก่อนจากกัน ASUNGHA-Review เตือนภัยเพื่อรู้ทันมิจฉาชีพนะครับ หากท่านต้องการจะกู้เงินนะครับ แล้วไปเจอนะครับ พวกเงินกู้ออนไลน์นะครับ ที่ให้คุณนะครับ ดังต่อไปนี้ 1. เร่งให้คุณโอนเงินเพื่อเป็นการค้ำประกันหรือค่าทำสัญญามาก่อนที่จะได้รับสินเชื่อ 2. มีการอ้างเป็นเจ้าหน้าที่รัฐหรือผู้บริหารระดับสูงที่ให้ช่วยให้คุณผ่านหรือกู้เงินผ่านได้นะครับ 3. พยายามสร้างความน่าเชื่อถือโดยการออกเอกสารสัญญาที่มีตราหน่วยงานรัฐเช่นแบงก์ชาติ ให้มั่นใจได้เลยว่าพวกนี้คือมิจฉาชีพนะครับ เพราะนั้นอย่าเพิ่งเชื่อเด็ดขาดเลย บัญชีม้าซิมม้านะครับ เปิดขายให้เช่าให้ยืมโทษหนักนะครับ ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะ โทษหนักโฆษณาก็ไม่ได้นะครับ โดยเปิดขายให้เช่าให้ยืมจำคุก 3 ปี หรือปรับ 300,000 บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ เป็นธุระจัดหาโฆษณาเพื่อให้มีการซื้อการขายการให้เช่าการให้ยืมจำคุก 2-5 ปี หรือปรับนะครับ 200,000 ถึง 500,000 บาท หรือทั้งจำทั้งปรับนะครับ ครอบคลุมบัญชีม้าซิมม้าบัญชีบัตรอิเล็กทรอนิกส์นะครับ e-wallet ด้วย เพราะนั้นระมัดระวังนะ อย่าตกเป็นเหยื่อนะครับ ของแก๊งมิจฉาชีพพวกนี้เขาจะเอาบัญชีเรานะครับ ไปหลอกเงินคนอื่นนั่นเอง